สวัสดีพี่น้องสุข,ขสุขคนชุมหมองสุบอนบพอพก็เมจินี่เด็กพี่น้องวันนี้เมจินี่เสิร์เห็ดแซนด์วิชกินตอนเสาร์พี่น้องเห็ดแซนด์วิชกินกับกาแฟเนาะพี่น้องเนาะมเมจินี่เสิเห็ดแซนด์วิชสุกไข่พี่น้องอันนี้คือไข่พี่น้องแล้วก็เสิเห็ดใส่ใส่เห็ดซงแบบพี่น้องเมจินี่ใสแ่แฮมแล้วก็ใส่ซีดนําพี่น้องอันนี้คือแฮมพี่น้องแฮม นีบาเตอร์พี่น้องมเมจะนี่ใส่บาเตอร์มเมจะนี่ใส่ซีดเออใส่แซนด์วิชแนวนี้พี่น้องมันมีแบบวีดนะ <c oughs> ก็อดินแม่จะนี่ก็จะตีนไข่ก่อนพี่น้องแซนด์วิชฉุบไข่พี่น้องอา <c oughs> จารยม่พูดใส่จานง่ายๆใช้กระทำไหล เดีมจินี่สีโปสไซไฟแห้งสายไฟปานกลางมีเดียมตั้งจากนั้นเมจินี่สิเอาบาเตอร์ใส่พี่น้องบาเตอร์ใส่หมอ้อเมจินี่ใส่าบาเตอร์เมจินี่ใส่แฮมอันนี้ได้พี่น้องแฮมของไก่งวงเทอร์กีสตัวนี้พี่น้องสีแฮมแฮมไก่งวงพี่น้องเวย เมจินี่สีโบอเอาหนีออกลไรพี่น้องกินไปเลยสีลายคัตตารออกก็หลายอยู่ดนะพี่น้องเนาะ <c oughs> แต่ว่าสิลายถิ่มันที่ยังมันก็เป็นแนวกินมันมันที่ว่ากินหมดหลายกินหลายเยู่เสียพึ่งกันพี่น้องเลยตัวนี้เม,มจินี่สีโบใส่ใส่ไข่ได้พี่น้องเมจินี่จะใส่ใส่ซีดกับใส่แห้งพี่น้อง แคนี่เสียเอาซีดใส่สีเห็ดโต่งแบบนู้นพี่น้องนั่นแมื่จแค่นี่ก็จะใส่ซีดนั่นเม่อแนี่ก็จะใส่แบบไข่ใส่อันนี้ลงไปใส่เห็บลงไปพี่น้องใส่มืออะไรพี่น้องเรื่องมันจะง่ายคิดว่าเซ็ตเดียบร้อยพี่น้อง ตัวนี้นซุปไข่เซนดิปดมไข่แม่พี่ห้องเนาะไข่มากอะไรก็กินอาหารพีน่นนองเลยโบรากอาหารเสากินง่ายยูง่าย แกกระเซาะพี่โต๊พี่น้องเลยช่วงเสารกินยังกินโคงอาหารแบบยังไงไปก่อนพี่น้องเลยพี่สวยจังคอยว่ากันลองถอกแบบยังไงไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะมักไซแห็มได้ไรก็ใส่ร้ายได้พี่น้อง บคือเกาพี่นงเลยนี่พี่นกง่ายอาหารเห่านะตัวเสาเจ้สี่เด็พี่นง ซสบผู้เก่าเลยพี่น้องเอ้ยขมัครนั่นนะแท็กใส่เอาพี่น้องพี่น้อง b l a เ k f ร์ s t มาแล้วพี่น้องเส็นเดวเดียบ้อยพี่น้องกินน้ำเบเจนี่ <laughs> ตอนเสาพี่น้องมาเล่ามาจะแจกเท่ากันเด้อเมื่อวานนี้ที่ไปกินก่อนมันนี้พี่น้องบายไม่นู่งง่ายใครๆกระทำอะไ้พี่น้องเอ๋ย